ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Bitonger ใน Minecraft Diary The New Adventure นะฮะ เย่วันนี้ผมจะกล่าวถึงเรื่องราวของสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมสร้างขึ้นมาเพื่อสอดส่องรอบๆอาณาบริเวณนี่แหละฮะ อยากบอกว่าสร้างยากจริงๆครับท่านผู้ชม ใช้เวลาไปค่อนข้างมากพอสมควรเลยฮะ แถมตกกลางคืนเนี่ยยังมีสัตว์ประหลาดมาบุกอีก แย่จริงๆเลยฮะท่านผู้ชม งั้นก็ไปชมกันพร้อมกันเลยฮะ ไปกันเลย เย่ เดี๋ยวสร้างกันจนกลางค่ำกลางคืนไม่นอนมาได้ยังไง มากันได้ยังไง เยอะแยะขนาดนี้ โอ้โห อื้อหือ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 มา โอเค โอ้ย เมื่อกี้กว่าจะทำเพิ่มได้ขนาดนี้นะฮะ ใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย โอ้โห กว่าจะไปตัดไม้ได้นู่นได้นี่ โอ้เจ้า โอ้โห อะไรเนี่ย ไอ้สมัยซอมบี้ตัวนี้ หน้าตาแปลกๆฮะ หน้าตาเหมือนไอ้พ่อมดนั่นเลย ไอตัวที่ปาน้ำยาเคมีใส่เรา นั่นไง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้ไม่เหมาะกับจะสร้างอะไรทั้งสิ้นแล้วตอนนี้ ใช่ไหม โอ้โห มากันเต็มเลย ไม่มีใช่ไหม โอเค มันก็ยังกระโดดเข้าบ้านเราได้อยู่ดีนะฮะ เพราะงั้นหอคอยที่มันติดกับบ้านนี่อาจจะไม่ work หรือเปล่านะ ถ้า work ก็ต้องใส่ประตูไว้อะ ใส่ trapdoor อย่างนี้ได้ไหม อึ๊บ อึ๊บ มันก็ ไอ้นั้นอยู่ดีนะฮะ มันก็กระโดดข้ามมาได้อยู่ดีเนาะ งั้นเดี๋ยวเราทำเป็น ประตูเลยแล้วกันดีไหม ประตูอะ เนี่ย ใส่อีกอันนึงอะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ใส่อีกอันนึง ฮึบ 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 อ่ะ ทำเป็นประตูเลยได้ไหม มันจะได้เข้ามาไม่ได้นะ เข้ามายากอะ นี่ โอเคไหม อันนี้มันก็ดีอยู่แล้วนี่เอ้ย อะไร อะไรปิ๊งปิ๊ง อะไรปิ๊งปิ๊ง นี่ เอานี่มา อันนี้ไป ฮึบ ฮึบ เนี่ย ก็ดีนะมั้ง ก็ดีนะมั้ง <laughs> ก็ดีนะมั้ง เดี๋ยวไปทำประตูมาใส่แล้วกันนะ เหลือด้านบนอีกอ่ะ อันนี้เราก็ใส่เป็น กระจกไปแล้วกันนะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค อึ๊บ เอาสูงๆหน่อยก็ได้ อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค แฮ่ เป็นไง โอ้โห สบาย นี่ ไม่มีใคร เอ้ย แต่เดี๋ยว เอ้ย มันเข้าไปในบ้านเรา ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อกี้ใช่ไหม บังอาจ บังอาจมาก บุกรุกเหรอ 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 โอ้โห นี่มันเราสร้างมาทั้งคืนเลยนะเนี่ย โอ้ ทำประตูใช่ไหม ประตู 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 เอ้ย ขอประตูแปลกๆหน่อยก็ได้ เอาขวานมา จะไปทำประตูแปลกๆ ขวานจ๋า เอาเฮ้ย เอาอะไรใส่วะ ทันลูกธนูเฉยเลยนะฮะ ขวานจ๋านี่ เอาไม้นี้มาทำประตูไปได้ไหมวะ มันก็ไม้เหมือนกันนะ ลองดูดิ แต่ว่าแค่ไม้คนละชนิดกันแค่นั้นเอง ปึ๊บ ปึ๊บ มันน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้นะ ไอ้พวกที่อะไรแปลกๆเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นเพราะผมแค่ไม่รู้ก็ได้มั้ง มันก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนะ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวไปศึกษามาดูก็แล้วกันนะฮะ ว่า มันจะทำอะไรได้ อ๋อ นึกว่าตัวอะไรแปลกๆ เห็นหางตาที่แท้มันยืนชนกันนะฮะ นึกว่าเป็น skeleton ตัวใหญ่ เดี๋ยว มา step อย่างนี้ ยิงไม่โดนหรอก เดี๋ยวก็ตาย เอ้ย ทำไมไฟ เอ้ย ทำไมไฟมันหาย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห หนักหน่วง หนักหน่วง ผมเห็นแมงมุม อู้ไฟ ไฟ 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 อู้ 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 มากันเต็ม มากันเต็ม ผมเห็นไฟ ไม่ใช่ผมเห็นไฟ ผมเห็น spider นี่ อยู่ที่นี่อยู่ได้เป็นปีเลย ไม่รู้จะไปทางไหนดี มีเยอะเกิน จะทำอะไรแล้ววะ อ๋อ ประตู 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 ลืม ประตู ปักกระตู ปักกระตู ฮึบ เอาไม้นี่มาทำกล่องก่อนแล้วกันนี่ ไม้นี่ ชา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  แล้วก็ปักกระตู นี่ปักกระตูพิเศษ เราใส่ไป4อันได้ไหม แบบประตู เดี๋ยวใหญ่พิเศษไง 2อัน 2อัน อ้าว วางซ้อนกันไม่ได้ด้วยนะฮะ เยี่ยมยอดดีงาม โอเค ขึ้นไปทางด้านนี้เลยกัน ปึ๊บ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 นี่ ได้เวลาแห่งเกียรติยศแล้วนะฮะ ใส่ประตู ปั๊บ ใส่ไม่ได้ What หรือว่าด้านล่างนี้ มันต้อง โอ้เสียดายกระจก ด้านล่างนี้ก็ต้องเป็นหินด้วยเหรอ ถึงจะใส่ประตูได้ โอ้ จริงด้วยนะฮะ ไรวะ แบบนี้ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ก็โอเค อย่างน้อยก็กันไม่ให้พวกนั้นเข้ามาได้นะฮะ ก็ดี แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วะ ขอเพิ่มอะไรนิดนึง นี่ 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 นี่อ่ะ เพิ่มความสวยงามนะฮะ ก็จะเดี๋ยว สวยงาม โอ้โห เดี๋ยวนี้ก็ โอ้โห อยู่ใกล้แถบดอเราพอดีนะฮะ อ่ะ เพิ่มไปเป็นให้มันกั้น แล้วก็ ลดระดับลงมาเล็กน้อย โอ้โห กลายเป็นฐานทัพที่สุดยอดจริงๆโอ้จิมจิม เป็นไง แฮะ สบายใจงานนี้ขึ้นไปสร้างข้างบนต่อเดี๋ยวลงไปเอา เดี๋ยวปิดประตูอย่าลืมปิดประตู อย่าลืมปิดประตู อย่าลืมปิดประตูเดี๋ยวคนแปลกหน้าเข้าบ้านโอเค ที่จริงเราน่าจะสร้างเป็นหินทั้งอันเลยนะเพราะเรามีหินเยอะมากเลยอ่ะ6ได้แล้วมั้ง โอเค let's go ไปสร้างต่อให้เสร็จนะฮะภารกิจวันนี้คือสร้างไอ้นี้รัวๆเลย <laughs> ผมอุทิศให้ part <laughs> อุทิศ part นี้ให้แก่การสร้างฐานทัพลับนะฮะ <laughs> โอเคนี่ มาเราจับมุมมันก่อนเลย พอได้มุมแล้วทุกอย่างอาจจะง่ายขึ้นนะฮะ หรือเปล่าวะ อันนี้ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บอยากได้ ให้มันดูดีด้วยนะฮะ แบบใครเห็นก็รู้เลย ตรงนี้Bitonger มาเยือนนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็น ดิน ดินดินอะไรเล่าหมื่นหมื่นหมื่นนะฮะ ดินดินโอเคดินดินแทรกกลางอะ ดินดินนี่ ดินฮ่าฮ่า ตรงนี้ขอโล่งๆแล้วกันนะฮะเพราะเป็นฐานทัพลับ เดี๋ยวขอเอาไปยืนอันนึงแล้วกัน ฮึบนี่อ่ะโอเค ฮึบ เอาไว้ยืนนะฮะอันนี้ เดี๋ยวค่อยมาตีออก ถ้ามันไม่โอเคจริงๆก็ค่อยมาตีออกแล้วกัน ถ้ามันโอเคก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มให้ หวังว่าเราคงไม่ตกลงไปตายอนาถอีกนะ <laughs> โอ้มาแล้วนี่นี่ นี่ นี่ ปึ๊บ พวกเราแข่งขันทำงานนะครับเอาหมด หมดก็เอาใหม่ฮึบ ฮึบ ฮึบ เออ นี่แน่ เอ้ยนี่นี่หอคอย ฮึบ นี่สวยงาม เดี๋ยวเพิ่มมุมเพิ่มมุมให้มัน โอ้โห เห็นได้ทั้ง365ล้านเอเคอร์ โอ้โหสุดยอดจริงๆขึ้นไปหลังคาก่อน ฮึบอ่ะ ตรงนี้ก็แบบนี้แล้วกันฮึบ นี่ นี่อ่ะ แล้วก็ไงต่อดีวะนี่นี่ นี่ นี่นี่เดี๋ยวพื้นที่น้อยพื้นที่น้อยหัวตก โอเค โอเค ฮึบ อ่ะหมดอีก ไม่กลัว เอ โอ้โหมีความสุขมีความสุข ได้สร้าง สิ่งที่เป็น ประโยชน์กับตัวเองโตนอีกแล้ว ขึ้นไม่ได้ด้วยรอบนี้ โถ่เอ้ยอ่ะ เดี๋ยว บันไดเก็บไปแล้วนี่หว่าโถ่เอ้ย จะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ยรอบนี้ ต่อขึ้นไปก็ได้ฮึบฮึบฮึบโอเค อัด <laughs> เพิ่งจะขึ้นไปได้ต้องตกลงใหม่ละเอาดินก็แล้วกันดินขุดง่ายดี อึบอึบ อึบโอ้จะตายแล้วด้วย เดี๋ยวมีอะไรกิน ดี งำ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 โอ้โหดูวิวพัก กินอาหารแล้วก็ชมวิวรอบข้างไปด้วยนะฮะโอ้ตรงนู้นน่าสนใจอยู่นะฮะเนี่ย มีถ้ำด้วย เดี๋ยวค่อยไป เมื่อชาติต้องการฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบนี่ ตอนนี้เราเป็น คนงานนะฮะคนงาน โอเคฮึบจับจับปัดจับโถเอ้ยเอาอีกแล้ว เป็นคนงานที่ชอบ มือลั่น ที่มันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันก็ตกง่ายนะ บ้าจิมจิมฮึบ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  ฮึบโอเค ใจเย็นๆ แล้วก็ สร้างไปใจเย็นๆฮึบฮึบโอเค อาจารย์อีกแล้ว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  ทำไมหล่นบ่อยจัง เบื่อแล้วเนี่ยไม่อยากหล่นแล้ว เดี๋ยว เราต้องติดไฟ ให้แสงสว่างกับที่นี่ด้วยนะฮะ เพราะมันเป็น จุดพิชัยสงครามของเรานะฮะนี่ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบอาจจะฮึบอาจจะฮึบ นี่ เป็นไง ดูดีไหมน้องดูดีไหมน้อง ไม่เอาดีกว่าเอาแบบนี้แล้วกัน แล้วเราก็ปักไฟไว้ด้านบน ปักไฟเอาไว้ สี่มุม ให้สว่างสว่าง โอ้โอ ทำไงดีวะ เอ้ยดีที่เอาน้ำมานี่เอาน้ำมาเพื่อ เหตุนี้แหละน้อง พึบไหลลงไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งไหลลงไปตามน้ำ อ่ะไปแล้วโอ้โห นี่ลิฟต์ธรรมชาติ อาจจะมาแฮปนี่ปลอดภัยปรบมือแต่พืชเราไปหมดเลย ดีที่ปลูกขึ้นเลยนะเนี่ยโอ้โห โอเคปลูกใหม่ โอ้โหเป็นหนทางที่ดีแต่ไม่ดีต่อพืชผลเรานะฮะ แย่เลยนะ โอ้โหเดี๋ยวจะปลูกใหม่ โอ้โหต้องขุดใหม่ด้วย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย โอเคคราวหลังจะไม่ทำอีกแล้วครับ คราวหลังผมจะไม่ทำอีกแล้ว ไม่ทำให้ พืชผลทางการเกษตรเสียใจ ฮึบฮึบฮึบ นี่นี่นี่ โอเคฮึบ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 ทำไมพืชตรงนี้เราไม่มีวะ เราไม่ปลูกหรือว่าเราโดนใครโดพืชผลเราไปฮะ ไม่รู้ แต่เรา ขึ้นไปทำต่อ ฮึบปิดประตูฮึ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  ต้องติดไฟนะฮะ ติดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ที่อยากติดด้านข้างด้วยนะ แต่ไม่รู้จะปีนขึ้นไปติดยังไงอะ โอเค ไว้แค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวเราติด ด้านใต้จะตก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  ติดจ้าไม่ไม่ไม่โอ้โหเกือบไปเกือบไป ไม่น่าทำอะไรแผลงๆเลย โอเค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 ไม่แผงก็ได้ครับ ไม่แผงก็ได้ โอเคโอเคโอเคโอ้โหมันมี โอ้ นี่ไงที่เราต้องการ เยี่ยม อ่ะฮือ อ่ะฮืออือหือเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันเกะกะ โอ้โห ตำรา นี่ หอคอย สอดส่อง ดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ วูเยี่ยมยอด สำรวจอาณาบริเวณทั้งหมดของเราได้ และเห็นแสงสว่างที่เราปักไว้ yes มันมีอะไรไกลๆด้วย มีกล้องส่องทางไกลไหม อยากสร้างมาดูจังเลย โอเค ว้า เย้ หอคอยเสร็จแล้ว ไปดูไกลๆกันหน่อย ก็โอเคนะ ก็เห็นอยู่นะ เยี่ยมเลย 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 แง่ภูมิใจนะฮะ ภูมิใจกับสิ่งที่เราทำมา แต่ผมว่ามันต้องใช้ประโยชน์จากน้ำในการป้องกันศัตรูได้เหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้จะใช้ยังไงนะ ยังนึกไม่ออกนะว่าจะควรจะทำยังไงดี โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวใช้ลาวาได้ไหม เดี๋ยวลาวา เอาไป เดี๋ยวไม่เอาทัดไม่ใช่เหยียบลาวาเองเอาเจาะ ไม่เอาลาวาใส่ ลาวาไปนี่นะนี่เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้สนุกไหม สนุกตรงนี้สนุก ผมว่าผมเอาลาวามา ล้อมรอบบ้านเราไม่พวกนี้เข้ามาใกล้เราก็ได้นี่นะ โอ้โหทำไมเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวหนู เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวนี้ไอตัวนี้มันเหิมเกริม ออกมาอยู่ด้านนอกได้ด้วย เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหนอนหลับก่อนนอนหลับก่อน นอนหลับก่อน แอะ แอะโอ้โหพอแปลกๆแล้วมันหลับไม่ได้อ่ะ หลับดิหลับ ฮ่าฮ่า โอ้โห หลับไม่ถึงเช้านะฮะเนี่ย มันติดพิษอ่ะ เดี๋ยวอ๋อไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วหลับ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  โอ้โหเป็นการหนีที่เยี่ยมมาก โอเคหนีได้แล้วใช่ไหม โอ้ย สบายใจไหมน้อง โอ้โหยังอยู่นะ <laughs> เป็นไงพี่เป็นไงสนุกไหมลาวาผมอ่ะ แหมให้พี่โดยเฉพาะเลยเดี๋ยวใส่ก่อน เดี๋ยวตายเอามากินด้วยเดี๋ยวตายเอามาใส่ด้วยนี่ ถังน้ำ แล้วหมวกเฮ้ยหมวกหายไปไหน ใครเอาหมวกไป เอาคืนมา เดี๋ยวทำไมพี่แกยังไม่ตายวะ พี่แกอึดจังเฮ้ยเดี๋ยวหลบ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 เดี๋ยวเป้งเป้งใส่หัวอีกนี่ ตายหน้าบ้านเลยครับ ทำไมพี่แกโหดจัง วิชเห็นไหม using magic เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ Do you believe in magic นี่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 อ่ะนี่ตอนเดี๋ยวปิด <laughs> ไม่มีทางได้แดกหรอกค่ะ ฮ่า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  โอ้ย ใส่อีกรอบแล้ว ไอ้พวกนี้มันไม่ตายตอนเช้าเหรอฮะ บ้าจริงๆ เหลือตั้งหนึ่งตัวเอาไปไหนซะละ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ไม่เราจะไม่ยุ่งนะฮะ เก็บของก่อน โอเคขอบใจมากลาวานายช่วยเราได้และนายก็เกือบฆ่าเราเหมือนกัน ฮู้ สนุกอีกแล้วนะ part นี้เป็น part ที่สร้างได้สนุกมากเลยนะฮะ เย่เดี๋ยวเรามาทำหมวกเหล็กใหม่กันก่อนแล้วกันนะหมวกเหล็กเราหายนะฮะ โอ้โหหมวกเหล็กใหม่ฮึบฮึบ โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีอะไรเนี่ยนี่คืออะไร iron bullet เอามีปืนด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วปืนสร้างไงอะ โอเคอย่าพึ่งก่อนแล้วกันนะ part นี้เราก็ หยุดความสนุกเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ part นี้แบบค่อนข้างจะสร้างสนุกนะฮะเพราะว่า ได้สร้างสิ่งที่แบบ สูง <laughs> สูงเสียดฟ้ากันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็ใส่กระจกไว้หน่อยแล้วกันผมรู้สึกว่าตรงนี้มันอุดอู้ไปนิดนะฮะ อาจจะ แบบนี้ก็ได้ <laughs> โอเคนะฮะ งั้นเดี๋ยวไปยืนข้างบนดีกว่าเนาะ โอเค เราก็จะต้องอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่ง ยังไม่เจอเบาะแสของ ปีศาจสีดำเพิ่มเลยนะฮะไม่รู้ว่าเขาคือใครจะเจอเขาได้ที่ไหนนะฮะหรือว่าเราต้องไปที่ถ้ำนั้นอีกรอบหนึ่งก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะงั้น part นี้เราก็หยุดความสนุกเอาไว้เท่านี้ก่อนนะพูด2รอบแล้วโอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะฮะเย่เพื่อติดตามชมตอนใหม่ๆได้ก่อนใครเลยนะฮะ งั้น part นี้ก็ขอพอไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ See you again วันหน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย บ๊ายบายก็สิ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะฮะ เย้